ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็นะครับ ก็มีคูโบต้านะครับ X20 นะครับ ตัวนี้ มาปรับโครงกันอ้อยนะครับ ตัวนี้เป็น X20 เป็นรถมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ แท้ 100%ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 4 สูบ 4 wheel นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 4 wheel 20 แรงนะครับ ตัวนี้ฐานล้ออยู่ที่1เมตร10เซนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ฐานล้อ1เมตร10เซนนะครับ นี่มีโครงกันอ้อยพร้อมนะครับ โครงกันอ้อยก็แข็งแรงดีนะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ เอาไปใช้ในร่องอ้อยนะครับ เข้าร่องอ้อยร่องมันนะครับ ก็มีประตูให้พร้อมนะครับ สวยๆเลย นี่สภาพแบบนี้เลยนะครับ พี่น้องใครกำลังหาอยู่ นะฮะ แอตเต้ไม่ใช่แอตเต้ X20 นะครับ โครงหลังคานี่จะเป็นหลังคา safety นะครับ จะเป็นโครงหลังคา safety เวลากรณีที่ว่า รถคว่ำรถล้มนะครับ จะไม่มีการทับคนนะครับ มี แข็งแรงโครงหลังคาแข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะฮะโครงหลังคาแข็งแรงนะครับโครงหลังคา safety อย่างดีนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย นี่นะ สวยงามมากนะครับ ประตูนะครับ ประตูก็เปิดได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เกียร์เหมือนกับคล้ายๆรถบ้านเรานะครับ มี3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ นี่นะครับ four wheel ก็จะมี3ระดับ ไม่ใช่PTO มี3ระดับนะครับ เกียร์ slow ก็มี3ระดับนะครับ four wheel นะครับ รถคันนี้ใช้งานมา แค่ เท่าไหร่เนี่ย92ชั่วโมงแต่ไม่ตรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ นะฮะ นี่ครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยครับตัวนี้เครื่องยนต์4สูบนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาเลือกชมดูได้ครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับเบอร์โทร 0861026521 นะครับ อีกเบอร์จะเป็นเบอร์ 0930855104 ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับร้านเราก็ตั้งอยู่ถนนพหลโยธินนะครับเส้นตากฟ้าตาคีนะครับห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ700 เมตรนะครับ